สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ร้านไทยมาร์เก็ตติ้งขอเสนอวิธีการเพิ่มแชร์หลักร้อยง่ายๆใน 20 นาที เริ่มต้นด้วยการแอดไลน์ตามนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เริ่มทักหาแอดมินเพื่อสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ แอดมินก็จะส่งราคามาให้ 1 แชร์เริ่มต้น 2 บาทเท่านั้น มีตั้งแต่ราคา 10 แชร์จนถึง 1,000 แชร์เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองทำที่ 100 แชร์กันนะคะ โอนเงินแล้วส่งลิงก์ที่เราต้องการเพิ่มยอดให้แอดมินได้เลยค่ะ พอโอนเงินแล้วก็อย่าลืมแจ้งสลิปให้แอดมินนะคะ ส่งลิงก์โพสต์ที่เราต้องการเพิ่มยอดให้เรียบร้อยด้วย แอดมินก็จะ confirm งานว่าครบภายในกี่นาที ของเราครบภายใน 20 นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็โพสต์ภาพไปเป็นเวลา 3 นาทีแล้วนะคะ ยอดยังไม่ขึ้นมานะคะ หลังจาก 10 นาทีผ่านไปยอดขึ้นมาเป็น 41 แชร์แล้วค่ะ พอ 13 นาทีผ่านไปก็เป็น 73 แชร์แล้วค่ะตอนนี้ นี่ก็ผ่านไปเป็นเวลา 14 นาทีเรียบร้อย 81 แชร์แล้วนะคะ ตอนนี้ 15 นาทีผ่านไปนะคะ ตอนนี้ได้ 90 แชร์แล้วค่ะ ใกล้ครบแล้วค่ะ ครบเรียบร้อยค่ะ 100 แชร์ ไม่ถึง 20 นาทีเลยค่ะ ที่จริงถ้าเพื่อนๆรีบต้องการให้ยอดขึ้นไวๆหรือช้ากว่านี้ ก็สามารถแจ้งแอดมินตั้งแต่แรกได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสอนวิธีทำลิงก์สำหรับเพื่อนๆที่ทำลิงก์บนมือถือไม่เป็นนะคะทำตามนี้เลยค่ะ 1. คลิกไปที่หน้าโพสต์ที่เราต้องการ 2. กดแชร์ 3. หาคำว่า Copy Link แล้วกดเลยค่ะ เท่านี้ก็จะได้ลิงก์ที่เราต้องการแล้วค่ะ จบเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เหมือนเดิมมั่นใจ ปลอดภัย ไว้ใจร้านไทยมาร์เก็ตติ้งได้เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ